สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา รีวิวตัว นี่นะครับที่ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada ครับ กับปืน Tippmann .22 MC-22 ไอตัวนี้ครับ ที่ผมสั่งมามันก็จะมีตัวปลอกแล้วก็ ปลอกลดแสงของมันนะครับที่ใช้กับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน ตัว ปลอกลดแสงที่มากับปืนก่อนนะครับโดยการใช้ ประแจตัวนี้ แล้วเราก็หมุนปลอกลดแสงตัวเดิมของปืนที่มากับปืนนะครับออก ตัวนี้จะใส่กับตัวปืนโดยตรงเลยไม่ได้นะครับมันต้องมีอะแดปเตอร์ที่ผมสั่งมาจากที่สมาชิกในกลุ่ม จะเป็นตัวนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ ขันให้แน่นครับเอาพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เสร็จแล้วก็ ขันหมุนปลอกลดแสงที่มากับตัวโซคอมตัวนี้ครับ ใส่เข้าไป ซึ่งมันจะเป็นเกลียวทวนเข็มนาฬิกานะครับ เป็นของบีบีกัน พอหมุนเข้าสุดแล้ว เราก็จะใส่ตัวปลอกตัวนี้ครับ พอได้ล็อกแล้วเราก็กดแล้วก็หมุนล็อก ครับ สภาพก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ ซื้อมาแต่งหล่อเฉยๆนะครับไม่สามารถเก็บเสียงหรือลดเสียงได้นะครับ ถ้าเก็บเสียงลดเสียงได้ผิดกฎหมายนะครับ